ที่ประเด็นที่ฮอตกันมาต่อเนื่องเราเริ่มกันเลยแล้วกันเรื่องของเว็บพนันออนไลน์
ค่ะ อืม
โอ้ตอนนี้นะมีไซส์ XL ก็มา
อืม
L ก็มี MS ต่างๆอย่างมาเก๊า888
ค่ะ
ที่ตอนนี้เป็นเว็บที่ถูกปิดไปเนี่ยนะฮะไซส์ S เองนะ
5,000 ล้านใช่ไหม
5,000 ล้านเมื่อวานนี้คุณชูวิทย์เปิดแล้วก็มีอีกหลายข้อมูลออกมา
อืม
XL
อืม
30,000 ล้านนะ
ค่ะ
ต่อเดือน
อืม
เงินไม่ใช่น้อยๆแล้วก็มาจากเขาเรียกอะไรตีน้อยร้อยล้าน
อืม
ตีน้อยร้อยล้าน
ไม่ใช่ร้านอาหารนะเดี๋ยวบอกก่อนเดี๋ยวใครจะเข้าใจผิดนะ
ไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมฮะเป็นเว็บพนันคือไซส์อ่ะมันมีถ้าเกิดว่า
เออ ค่ะ
S นี่ 5,000 ล้าน
ค่ะ
M นี่ 10,000 ล้าน L 20,000 ล้านแล้วก็ XL เนี่ย 30,000 ล้านซึ่งถือว่าตัวเลขเงินหมุนเวียนต่างๆเนี่ยนะครับไม่ใช่น้อยๆนอกจากในส่วนของเจ้าของเว็บที่ตอนนี้หลายคนถูกออกหมายจับไป
ค่ะ
ล่าสุดนั้นตำรวจก็สืบไปด้วยเรื่อยๆว่าเกี่ยวข้องกับส่วนไหนบ้างโดยเฉพาะที่เป็นข้าราชการตอนนี้ตำรวจเตรียมออกหมายจับข้าราชการระดับสูงหลังพบว่าเป็นนายทุนเปิดเว็บพนันออนไลน์ชื่อสายเปย์สายเปย์69ครับคุณผู้ชมมีการเปิดบัญชีรับโอนเงินอย่างชัดเจนเบื้องต้นเนี่ยยึดทรัพย์ได้กว่า15ล้านบาทและก็เงินทุนหมุนเวียนเนี่ยประมาณ50ล้านบาทอันนี้ยังไม่เข้า
อืม
S เลยนะถ้า S เนี่ยต้อง
ค่ะ
5,000 ล้านนะ
เห็นเท่าที่ฟังตอนที่ตำรวจเขาไปจับกลุ่มเนี่ยนะก็คือเหมือนเปิดได้ไม่กี่เดือนเท่านั้นนะคะ
ครับ ครับ
ยังไม่นานก็เลยยังเป็น size mini อยู่
ก็คือค่อยๆไต่ระดับอย่างนี้เหรอ
ใช่อืม
อันนี้คือสายเปย์นะฮะสายเปย์69โดยตำรวจ
ค่ะ
ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับหรือว่า PCT ชุดที่ 4 ครับนำหมายเข้าตรวจค้นบ้านพักจำนวน3แห่งด้วยกันคือในกรุงเทพมี2แห่งและก็นนทบุรีอีก1แห่งซึ่งการตรวจค้นครั้งนี้เป็นกลุ่มของการตลาดเว็บพนันที่ชื่อว่าสายเปย์69ครับเป็นเว็บพนันออนไลน์พบนายศิวพงศ์เป็นเจ้าของบ้านกับพวกรวม6คนเป็นผู้ชาย4คนและผู้หญิง2คนนะครับพร้อมกับยึดของกลางก็คือคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือสมุดบัญชีธนาคารรวมถึงยึดรถยนต์รถจักรยานยนต์หรูอีกหลายคันเป็นเงินทั้งสิ้นกว่า 15,250,000 บาทเว็บไซต์ดังกล่าวนั้นพบผู้เล่นกว่า 16,000 คนครับแล้วก็มีเงินหมุนเวียนเนี่ยกว่า50ล้านบาทครับ
ค่ะเบื้องต้นก็แจ้งข้อกล่าวหานะคะว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อม <coughs> ให้ผู้อื่นเข้ามาเล่นหรือเข้าพนันในการเล่นการสื่ออิเล็กทรอนิกส์โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานซึ่งก็มีการควบคุมตัวผู้ต้องหานะคะพร้อมด้วยของกลางนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.บางกรวยค่ะเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป โดยทางพลตำรวจตรีธินกรรังมาศค่ะรองผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจในฐานะหัวหน้าชุด PCT 4 ที่เข้าจับกลุ่มในครั้งนี้นะคะก็บอกว่าตำรวจได้ข้อมูลมาจากกลุ่มผู้ที่สนใจเล่นพนันออนไลน์ แล้วก็พบเนี่ยแหละค่ะว่ามีกลุ่มเครือข่ายสายเปย์69 ลักลอบเปิดเว็บพนันออนไลน์ที่ให้บริการเกี่ยวกับการเล่นพนันออนไลน์อย่างเช่น เขาบอกว่ามีหลายอย่างเลยนะคะสำหรับสายเปย์69
กับ
มีทั้งเกมสล็อต ยิงปลา มีเกมไพ่ บาคาร่า ไฮโล ป๊อกเด้ง เสือมังกร คาสิโนไลฟ์ มีหวยด้วย มีพนันกีฬา มีค่ายเกมพนันหลายค่ายทีเดียว แล้วก็ให้บริการเกี่ยวกับพนันออนไลน์อยู่หลายอย่างค่ะ
ฟังดูเนี่ยเกือบครบทุกอย่างนะ
โห ใช่ค่ะ
ครบวงจรของการพนันซึ่งนอกจากนี้เนี่ยเขายังมีการซัดทอดด้วยนะสำหรับผู้ต้องหานะครับมีการซัดทอดอีกว่ามีข้าราชการระดับสูงครับเป็นนายทุนอยู่เบื้องหลังยศพันตำรวจเอกตำแหน่งผู้กำกับการของสถานีตำรวจภูธรแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำรวจภูธรภาค 2โดยพบหลักฐานเป็นบัญชีที่เปิดรับเงินเข้าบัญชีของตัวเองก็ลักษณะคล้ายๆกับว่าบัญชีม้าแล้วก็โอนเงินเข้ากับบัญชีของ
ค่ะ อืม
ท่านผู้กำกับพันตำรวจเอกคนนี้นะค่รับเดี๋ยวต้องสืบกันต่อว่าภูธรภาค
ค่ะใช
2เนี่ยมีพื้นที่อะไรบ้างนะครับจังหวัดไหนบ้างทั้งนี้ครับมีการรายงานให้กับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้รับทราบแล้วนะครับและได้มีข้อสั่งการที่ชัดเจนเรื่องของการพนันออนไลน์โดยเด็ดขาดพร้อมกำชับให้สืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินการตามกฎหมายกับผู้ควบคุมสั่งการและก็กลุ่มฟอกเงินของเว็บดังกล่าวแล้วไม่ว่าจะเป็นข้าราชการระดับใดก็ตามนะครับซึ่งคาดว่าจะสามารถออกหมายจับได้เร็วๆนี้ครับ
เมื่อสักครู่นี้พี่ป๋องถามว่าตำรวจภูธรภาค2เนี่ยมีจังหวัดอะไรบ้าง
ครับ พื้นที่อะไรบ้าง
ดิฉันก็ search เลยค่ะ
ครับ
<laughs> มีทั้งจันทบุรี ฉะเชิงเทราชลบุรี ตราด นครนายก ปราจีนบุรี ระยอง แล้วก็สระแก้วค่ะ อันนี้ในพื้นที่ของตำรวจภูธรภาค2นะคะ
แสดงว่าคืออยู่ฝั่งภาคตะวันออกถูกไหมฮะจันทบุรี
ใช่ค่ะ อืม
ฉะเชิงเทราระยองตรงนั้นคงต้องดูกันต่อนะครับแม้ว่าจะไซส์มินิก็ตามเขาบอกสังเกตดูนะ
อืม
ถ้าไซส์ใหญ่ๆเป็น XL หรือว่าเป็น L เนี่ยมันจะลงท้ายด้วยคำว่า bet bet ที่การพนันเล่นการพนัน
อืม
BET เนี่ยลองไปดูนะหลายๆเว็บตอนนี้
อืม
ถามว่าเปิดไปยังเจอในบางเว็บอยู่ไหมก็ยังเจออยู่นะ
ยังเจอค่ะ
ครับ
เวลาเราดูหนังหรือดูอะไรแบบนี้บางทีก็ยิง ad โฆษณาเนี่ยเหมือนตามเว็บไซต์ <laughs> ปกติเลยนะคะดิฉันก็คิดว่าเอ๊ะมันเป็นเว็บไซต์ขายของอะไรหรือเปล่าแต่ไม่ใช่ มันเป็นเรื่องของเว็บการพนันออนไลน์ และบางทีเนี่ยนะมันมาทางไลน์ก็ไม่เข้าใจมันมาได้ยังไงเหมือนชวนเข้าไปเล่นในกลุ่มไลน์อะไรประมาณนี้ค่ะต้องบล็อก
เหมือนลิงก์มานะ
ใช่ค่ะต้องบล็อกไปอยู่หลายครั้งนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ฝากเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ
ครับ